สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับท่านผู้ชมเข้าสู่รายการโทรทัศน์ภาษามือเพื่อทุกคน Deaf Channel ค่ะ ดิฉันตั๊ด ดุวสาบุญยประเวศ รับหน้าที่เป็นพิธีกรในวันนี้ค่ะ รายการ Deaf Channel ของเราได้รับการสนับสนุนจาก กสทช. truevisions มหาวิทยาลัยธุรกิจบัณฑิต และสมาคมคนหูหนวกแห่งประเทศไทยค่ะ คุณผู้ชมคะ ช่วงนี้ฝนตกบ่อยๆ เพราะใกล้จะเข้าสู่หน้าหนาวแล้ว ถ้าท่านผู้ชมจะออกไปข้างนอก อย่าไปตากฝนนะคะ ต้องพกร่ม เสื้อกันฝน และก็เสื้อคลุมด้วยนะคะ อย่าลืมนะคะ วันนี้นะคะ มีข่าวน่าสนใจมาให้ท่านผู้ชมติดตามเช่นเคย คุณผู้ชมพร้อมกันหรือยังคะ ไปรับชมในช่วง Deaf News กันเลยค่ะ ในช่วง Deaf News วันนี้ ขอต้อนรับน้องแนนและน้องสี่กลับสู่ประเทศไทยค่ะ ทั้งคู่เป็นตัวแทนของประเทศไทย ไปแข่งขันเวทีคนหูหนวกระดับโลก ในปี 2013 ที่ประเทศบัลแกเรียค่ะ โดยที่น้องแนนคว้ารางวัลมาได้ 2 รางวัล นั่นก็คือ รองอันดับ 1 และรางวัล Miss Deaf Asia 2013 ซึ่งครอบครัวของทั้งคู่และ thaideaftv ไปรอรับทั้งคู่ที่สนามบินค่ะ เราไปรับชมภาพบรรยากาศพร้อมกันเลยค่ะ
สวัสดีครับ ตอนนี้ผมเดินทางมาถึงเมืองไทยเรียบร้อยแล้ว เราใช้เวลาบินจากประเทศรัสเซียมาถึงที่นี่ 3 ชั่วโมง ผลการแข่งขันผมไม่ได้รับรางวัล แต่ว่าคุณแนนได้รับรางวัลที่ 2 มาครับ เราฝึกเดินกันจนปวดเมื่อยไปหมด แม้ว่าผมจะไม่ชนะการประกวด แต่ก็ไม่เป็นไรครับ โอกาสหน้ายังมี ขอบคุณครับ
สวัสดีค่ะ ตอนนี้แนนก็มาถึงที่ประเทศไทยแล้วนะคะ จากการไปประกวดที่ประเทศบัลแกเรีย ณ เวทีหูหนวกระดับโลกก็สนุกดีนะคะ แนนได้รับรางวัลที่ 2 มาด้วย เราเดินทางไปตั้งแต่วันที่ 22-31 กรกฎาคม ประมาณปลายเดือนเราก็ไปที่ประเทศบัลแกเรียค่ะ แนนได้พบกับเพื่อนหูหนวกมากมาย ได้พบสังคมใหม่ๆ และได้พูดคุยแลกเปลี่ยนกัน ซึ่งเป็นสิ่งที่ดีมาก ด้านการฝึกซ้อมเราเริ่มฝึกตั้งแต่วันที่ 24 ค่ะ ฝึกการแสดงการเดิน และการแสดงประจำชาติคือนาฏศิลป์ไทย นอกจากนี้ยังมีกิจกรรมดีๆอีกมากมาย ขอขอบคุณคุณเนลลี่เวนิตี้และคุณโบนิต้าเล็ก ที่ช่วยสอนให้จนแนนคว้ารางวัลที่ 2 มา และอีกรางวัลคือ Miss Deaf Asia แนนได้รับรางวัลมาทั้งหมด 2 รางวัลนะคะ ที่สำคัญต้องขอขอบคุณชาวไทยทุกคนด้วยค่ะ ขอบคุณค่ะ
ต้องขอแสดงความยินดีกับน้องแนนนะคะ ที่สามารถคว้ามงกุฎกลับมาฝากเราชาวไทยได้ ส่วนน้องสีนะคะถึงไม่ได้รับรางวัล แต่ก็มีกำลังใจที่ดี ไม่เครียดและก็ยังยิ้มได้ค่ะ ต้องขอชื่นชมทั้งคู่เลยนะคะ ต่อไปเราคงจะมีโอกาสได้เชิญน้องแนน มาให้สัมภาษณ์ในช่วง Deaf Talk ค่ะ แต่คุณผู้ชมต้องรอติดตามชมนะคะในช่วง Deaf Talk วันนี้ จะพาคุณผู้ชมไปรับชมงาน ปาฏิหาริย์แห่งพระธรรม อัศจรรย์ธรรมสัญจร เป็นโครงการธรรมะสู่คนพิการ ปี 2556 ค่ะ ที่จัดขึ้นโดยกรมการศาสนา ณ วัดสัมมาชัญญาวาส กรุงเทพมหานครค่ะโดยการจัดกิจกรรมในครั้งนี้ เพื่อเปิดโอกาสให้คนพิการได้มาร่วมกันปฏิบัติธรรม และร่วมกันทำกิจกรรมต่างๆทางศาสนา โดยจัดขึ้นให้กับผู้พิการเช่น คนตาบอด คนพิการแขนขา และคนหูหนวกค่ะ โดยรอบนี้นะคะเป็นรอบที่จัดขึ้นเพื่อคนหูหนวกค่ะ จะมีกิจกรรมอะไรบ้างเราไปรับชมภาพบรรยากาศกันเลยค่ะ
กรมการศาสนานะคะในฐานะหน่วยงานของรัฐที่มีหน้าที่ในการนำหลักธรรมคำสอนทางพระพุทธศาสนา จึงได้จัดโครงการนี้ขึ้นมานะคะคือโครงการธรรมะสู่คนพิการ ในปีนี้เราจัดงานภายใต้ชื่อกิจกรรมว่าปาฏิหาริย์แห่งพระธรรม อัศจรรย์ธรรมสัญจรค่ะ โดยในปีนี้นะคะเรากำหนดจัด 7 รุ่นนะคะ7 รุ่นก็คือตามความพิการของคนพิการที่จะมาเป็นกลุ่มเป้าหมายของเรานะคะมีพิการทางสายตานะคะทางหูพิการทางสติปัญญาแล้วก็ออทิสติกอะค่ะ โดยส่วนหนึ่งนะคะกิจกรรมส่วนหนึ่งก็คือเรานำธรรมะ นะคะให้กับผู้พิการนะคะค่ะสำหรับการอบรมในครั้งนี้นะคะเป็นรุ่นที่ 6 จากจำนวนทั้งหมด 7 รุ่นนะคะซึ่งรุ่นนี้เป็นรุ่นคนพิการเกี่ยวกับทางการได้ยินหรือว่าหูหนวกนะคะก็มีผู้แทนมาจากสมาคมคนหูหนวกแห่งประเทศไทยโรงเรียนโสตศึกษาทุ่งมหาเมฆนะคะแล้วก็นักศึกษาจากคลินิกคุณธรรมวิทยาลัยเทคโนโลยีช่างอุตสาหกรรมกรุงเทพค่ะจากการได้ จัดกิจกรรมอบรมสำหรับคนหูหนวกรุ่นที่แล้วไปนะคะทำให้เราทราบว่าคนหูหนวกเนี่ยยังมีสิ่งที่ไม่เข้าใจในเรื่องหลักธรรมคำสอนหรือว่าแนวการปฏิบัติตนในชีวิตประจำวันอยู่มากหลังจากที่เขาได้รับอบรมแล้วเนี่ยเขาจะมีความรู้ความเข้าใจในเรื่องหลักธรรมมากขึ้นแล้วก็สามารถอยู่ร่วมกับคนทั่วไปได้อย่างมีความสุขค่ะ โดยปกตินี้เราจะมีโครงการส่งเสริมคุณธรรมจริยธรรมของแต่ละศาสนาอยู่แล้วนะคะเพราะเราต้องดูแลทุกศาสนาทั้ง5ศาสนานะคะ นอกจากศาสนาพุทธแล้วก็ยังมีศาสนาคริสต์นะคะอิสลามพราหมณ์ฮินดูแล้วก็ซิกนะคะเรามีกิจกรรมทั้ง5ศาสนาอยู่แล้วของกรมการศาสนาแต่สำหรับโครงการธรรมะสู่คนพิการ ในโครงการนำร่องนี้เราจะเฉพาะศาสนาพุทธเป็นเฉพาะศาสนาพุทธศาสนาเดียวก่อนค่ะ
สวัสดีค่ะ ดิฉันปริชาติ ละออเอี่ยม พิธีกรภาคสนามช่วง Deaf Talk ในวันนี้ ที่นี่คือวัดสัมมาชัญญาวาส ซึ่งได้จัดกิจกรรมปฏิบัติธรรมสำหรับคนหูหนวก ตอนนี้เราจะมาพูดคุยกับทั้งสองท่านนะคะ ช่วยแนะนำตัวกับคุณผู้ชมทางบ้านหน่อยค่ะ
สวัสดีค่ะ ดิฉัน วรนิษฐ์ ตั้งปูชนียกุล
สวัสดีค่ะ ดิฉันรุ่งทิพย์ ชื่นความดีค่ะ
เข้าร่วมกิจกรรมครั้งนี้ได้อย่างไรคะ
ทางสมาคมชวนดิฉันมา ซึ่งดิฉันก็สนใจปฏิบัติธรรมค่ะ
ทางสมาคมก็ชวนดิฉันให้มาลองปฏิบัติธรรมเช่นกันค่ะ
การปฏิบัติธรรมในครั้งนี้ มีประโยชน์อย่างไรต่อคนหูหนวกคะ
คนหูหนวกทุกคนที่มา ยังไม่เคยเข้าร่วมการอบรมปฏิบัติธรรม นี่เป็นครั้งแรกค่ะ
ถือว่าเป็นการเปิดโอกาสที่ดีให้กับคนหูหนวกค่ะ
ได้รับอะไรจากการปฏิบัติธรรมครั้งนี้บ้างคะ
การอบรมในครั้งนี้ทำให้รู้สึกสบายใจ และได้เข้าใจอะไรมากขึ้นค่ะ
คุณรุ้งทิพย์ล่ะคะ
การปฏิบัติธรรมทำให้จิตใจของเราดีมากค่ะ
หากมีกิจกรรมแบบนี้จัดขึ้นอีกจะเข้าร่วมไหมคะ
ดิฉันชื่นชอบการปฏิบัติธรรมอยู่แล้ว แต่ต้องขอดูเวลาก่อนนะคะ
ดิฉันสนใจและอยากมาเข้าร่วมกิจกรรมแบบนี้อีกค่ะ
วันนี้เราได้รับสาระดีๆมากมายนะคะ แต่ตอนนี้หมดเวลาแล้ว ขอบคุณมากๆนะคะ สวัสดีค่ะ
เป็นกิจกรรมที่ดีจริงๆเลยนะคะสำหรับใครนะคะที่สนใจร่วมโครงการสามารถติดตามข่าวสารนะคะได้ทางกรมการศาสนาค่ะ สมาคมคนหูหนวกแห่งประเทศไทย และสถานี thaideaftv ค่ะ คุณผู้ชมคะจำได้หรือเปล่าว่าสัปดาห์ที่แล้ว น้องฝนพาไปเที่ยวที่ไหน น้องฝนพาเราไปที่หัวหิน ใช่แล้วล่ะค่ะสำหรับใครที่พลาดชมรายการเราก็ไม่ต้องเสียใจนะคะ เพราะสัปดาห์นี้เราก็จะไปเที่ยวกันต่อที่อำเภอหัวหินค่ะ ถ้าคุณผู้ชมพร้อมแล้วเราไปชมกันเลยค่ะ ในช่วง Deaf Land แดนไทย
สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่ช่วง Deaf Land แดนไทย ดิฉันฝนรัชนีคงนวลกอกรับหน้าที่เป็นพิธีกรค่ะ วันนี้เรายังอยู่กันที่ตลาดน้ำหัวหินสามพันนาม เราจะไปดูกันต่อว่าสถานที่แห่งนี้สวยงามขนาดไหน เราไปชมกันเลยค่ะ มีร้านขายของมากมายเลยนะคะคุณผู้ชม ฝนว่าเราไปเลือกซื้อของรางวัลกันดีกว่าค่ะ แต่ ฝนก็ยังไม่รู้ว่าจะซื้ออะไร เราไปดูกันดีกว่าค่ะ เจอแล้วค่ะ ร้านขายของที่ระลึก มีแต่ของน่ารักเต็มไปหมดเลยนะคะ เรามาเลือกของรางวัลกันดีกว่าค่ะ นี่ค่ะ น่ารักมากๆเลย อีกชิ้นหนึ่งนะคะ โอ้โห น่ารักมากจริงๆ ตอนนี้เราก็นั่งเรือชมรอบๆที่นี่สบายมากเลยค่ะ เราไปชมบรรยากาศรอบๆกันนะคะ ลองทำดูสิ หูดี เห็นเรือมากมายอย่างนี้ เอ๊ะ ทำอะไรดีนะ อ๋อ วันนี้ฝนจะสอนคำศัพท์ภาษามือคำว่าเรือแล้วกันนะคะ เรือ คุณผู้ชมลองทำตามฝนนะคะ เรือ ลองทำอีกครั้งนะคะ เรือ คุณผู้ชมอย่าลืมจดจำคำศัพท์ที่ฝนสอนไปด้วยนะคะ เรือ เรือ คุณผู้ชมท่านใดที่สนใจก็สามารถมาได้นะคะ ที่นี่เปิดให้บริการทุกวันตั้งแต่เวลา 10 นาฬิกาถึง 19 นาฬิกาค่ะ ตอนนี้ฝนจะพาคุณผู้ชมไปเที่ยวกันต่อตามฝนมาเลยค่ะ ที่นี่คือ The Venezia เป็นสถานที่ท่องเที่ยวแห่งใหม่ของหัวหินค่ะ ก่อตั้งตามสถาปัตยกรรมของเมืองเวนิส ประเทศอิตาลี จะสวยงามขนาดไหนเราไปชมกันค่ะ วันนี้ก็มีพี่สาวคนหนึ่งให้ชุดอิตาลีสวยๆกับฝน และเรายังจะได้ไปนั่งเรือและขี่ม้าอีก ฝนรู้สึกตื่นเต้นจริงๆค่ะ ถ้าอย่างนั้นเราไปพร้อมกันเลยนะคะ เรือนี้ชื่อว่ากอนโดล่า เป็นเรือแบบอิตาลีนะคะ เวลาเรานั่งเรือก็จะโคลงเคลง ฝนกลัวนะคะ แต่ก็สนุกดีค่ะ เราไปชมกันต่อนะคะ ตรงนี้จะเป็นน้ำพุดนตรี สนุกมากๆค่ะคุณผู้ชม ตอนนี้เวลาของเราหมดลงแล้วน่าเสียดายจริงๆ ฝนยังไม่ได้ขี่ม้าเลยค่ะ แต่สัปดาห์หน้าเราจะมาเที่ยวที่นี่กันต่อ เราติดตามในช่วง Deaf Land แดนไทย สวัสดีค่ะ
และนี่ก็คือความสนุกสนานของ Deaf Channel ในวันนี้ค่ะ คำถามประจำสัปดาห์นี้ก็คือ น้องแนนและน้องสี่ได้เป็นตัวแทนการประกวด Miss and Mr. Deaf International 2013 จากประเทศใดระหว่าง 1 ประเทศอังกฤษหรือ 2 ประเทศบัลแกเรียค่ะ คุณผู้ชมท่านใดนะคะที่ทราบคำตอบที่ถูกต้องแล้ว สามารถส่งคำตอบมาได้ตามที่อยู่ที่ขึ้นบนหน้าจอได้เลยค่ะ เพื่อลุ้นรับของรางวัลจากเรา คือกางเกงเลนน่ารักน่ารักค่ะ
คำถามประจำสัปดาห์ น้องแนนและน้องสีได้เป็นตัวแทนการประกวด Miss and Mr. Deaf International 2013 จากประเทศใด 1. ประเทศอังกฤษ 2. ประเทศบัลแกเรีย ทราบคำตอบแล้วร่วมสนุกกับทางรายการได้ง่ายๆ เพียงส่ง SMS คำตอบที่ถูกต้องมาที่เบอร์ 0827224900 ทางรายการจะติดต่อกับผู้ที่ตอบถูกท่านแรก รับไปเลยของรางวัลจากทางรายการ เฉลยคำตอบจากคำถามเมื่อสัปดาห์ที่แล้วที่ถามว่า Deaf Land แดนไทยพาคุณไปที่สถานีรถไฟใด คำตอบที่ถูกคือข้อ 1 สถานีรถไฟหัวหิน ผู้ที่ตอบถูกท่านแรกคือ คุณปริษาอาทิตย์ฉาย จากจังหวัดชลบุรี ทางรายการจะส่งของรางวัลไปให้ ขอแสดงความยินดีด้วยนะคะ
สำหรับคุณผู้ชมท่านใดนะคะที่สนใจจะร่วมกิจกรรม หรือมีคำแนะนำติชมรายการ ส่งมาได้ตามที่อยู่ที่ขึ้นบนหน้าจอได้เลยค่ะ เรามีทั้ง Facebook อีเมล และก็ LINE ค่ะ วันนี้เวลาของรายการ Deaf Channel ได้หมดลงแล้ว คุณผู้ชมสามารถรับชมรายการของเราได้ 3 ช่องทางนั่นก็คือ ทาง TNN 2 truevisions ช่อง 8 www.youtube.com/thaideaftv และ www.thaideaftv.com ค่ะ ต้องขอขอบคุณ กสทช truevisions มหาวิทยาลัยธุรกิจบัณฑิต และสมาคมคนหูหนวกแห่งประเทศไทย ที่ให้การสนับสนุนรายการค่ะ พบกันใหม่ครั้งหน้า พร้อมกับสาระน่ารู้กับรายการโทรทัศน์ภาษามือเพื่อทุกคน Deaf Channel สวัสดีค่ะ